แรกวันนี้นะคะ อัปเดตสุดๆเลยค่ะ ให้ดูเบื้องหลังละครที่น่าติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือปราสาทมืดนั่นเองค่ะ วันนี้มีเบื้องหลังนะคะ แล้วก็มีภาพตัวอย่างที่ไม่เคยเปิดชมที่ไหนมาก่อนมาเปิดชมที่นี่เป็นครั้งแรกเลยทีเดียวค่ะ เป็นการสร้างละครที่สุดยอดอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ของค่ายบางกอกดราม่าค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถันและอลังการในการถ่ายทำอยู่แล้วนะคะ ล่าสุดเรื่องปราสาทมืดพี่งัดสุพลนะคะ ผู้จัดยิ่งจัดให้ใหญ่กว่าเดิมค่ะ เพราะเป็นละครย้อนยุคเล่าเรื่องราวอันลึกลับของผู้สูงศักดิ์นะคะ งานนี้ทั้งเสื้อผ้าสถานที่ปราสาททั้งหลายก็เลยต้องเซตแบบอลังการค่ะทำให้นางเอกศรีริต้ากลายเป็นหม่อมเจ้าหญิงอุมารังสี สาวอายุ 21 ปีนะคะ ที่หน้าตาสวยจัดสง่างามหญิงทนงรักศักดิ์ศรีตามบทประพันธ์เดะค่ะ แล้วก็จะกลายเป็นนางในฝันให้หนุ่มๆได้เคลิ้มและหลงไหลกันอย่างแน่นอนนะคะ ในขณะที่พระเอกณัฐรัตน์ก็เป็นนายแพทย์พรสค่ะ ผู้เงียบขรึมนิ่งเฉย เพราะมีปมในอดีตที่น่าเกรงขามมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะฉากอลังการมากเลย แล้วก็เช่าโบกี้มาทั้งโบกี้เลยนะคะ เพื่อถ่ายละครเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็มีฉากตลาดด้านหน้าวันนี้ก็แบบโอ้โหยเตรียมฉากกันอลังการมากค่ะสำหรับละครเรื่องปราสาทมืดก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะก็มี extra เยอะมาก แล้วก็มาแต่งตัวเข้าฉากกันแบบเป็นร้อยคนเลยค่ะ
บทมันจะเป็น ออกแนวแข็งๆเนอะก็ค่อนข้างจะ ใกล้ตัวผมในบางแง่มุมนะครับ เช่นแบบว่าเป็นคนเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะยากตรงที่แบบว่าต้องเป็นคนอายุ 40 ประมาณ 40 นะครับ แต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตก็ต้อง ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แบบว่า เจอเรื่องแบบเรื่องร้ายๆซึ่งแบบผมเองในชีวิต วัยรุ่นทั่วไปเราก็ไม่เคยเจออะไรเครียดขนาดนี้นะต้องแบบภรรยาเราเชื่อว่าเราเป็นคนฆ่าภรรยาตัวเองนะครับ แล้วก็ แม่ก็สติไม่ดีนะครับ แล้วก็อุมารังสีก็จะเป็นยังไง อุมารังสีก็
อุมารังสี
หยองอองขน
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นเจ้า
นี่อยากเล่นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เขาอยากเล่นบทลิต้ามาก
โดยงานนี้นะคะนายแพทย์พรสก็มีคู่แข่งหัวใจที่น่ากลัวสุดๆนั่นก็คือหนุ่มเจ้าเสน่ห์บอยพิษณุค่ะ ที่มาแบบสูงศักดิ์เป็นพระองค์เจ้าวรวิศักดิ์นะคะเพียบพร้อมทั้งนิสัยหน้าตายศศักดิ์การศึกษาจบเมืองนอกแฟนๆเตรียมหลงรูปกันได้เลยนะคะ
ไปดูหนังผู้ดีอังกฤษเยอะๆครับผมเราจะได้เป็นผู้ดีเหมือนเขาบ้าง และเรื่องนี้ค่อนข้างต้องวางตัวให้แบบ คือต้องแบบ ประหนึ่งว่าหล่อเลือกได้แล้วก็แบบคือต้องมีมาดพอสมควรนะครับ ไม่นานนะครับ อีกไม่นานเกินรอจริงๆครับถ้าคนรักกันจริงนะครับ เป็นแฟนละครบอยเนี่ยอย่าลืมติดตามนะครับพลิก character สุดๆครับ
นี่นะคะเขาเรียกว่าละครเรื่องนี้นี่มาแรงแซงทางโค้งนะคะแล้วก็อลังการอย่างที่บอกทั้งเสื้อผ้าหน้าผมสถานที่เลยนะคะแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกนะคะมีความพิเศษมาฝากกันด้วยเพราะว่าเราจะมีตัวอย่างละครปราสาทมืดมาให้ชมเป็นครั้งแรกในประเทศไทยไปชมกันเลยค่ะ
พี่พาครูคนใหม่มาให้แจ๋วแล้วนะ
ภรรยาเก่าของคุณหมอที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน แล้วชาวบ้านก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของผู้หญิงดังออกมาจากที่นี่
คืนนี้ ถ้าคุณครูได้ยินเสียงอะไร อย่าออกมานอกห้องเด็ดขาดนะคะ
ถึงเวลาแล้วที่กระหม่อมต้องชดใช้กรรมที่กระหม่อมได้ทำไว้กับประวิน
จับมือฉันไว้ เมื่อเธอไม่เห็นแม้สิ่งใดๆในความมืดมิดบาดลึกจนขาดใจ
ปราสาทมืด เริ่ม 18 กันยายนนี้ทางช่อง 3
ส่ง มือเธอมาให้ฉัน
โอ้โหเป็นยังไงคะน่าดูไหมคะ
โอ้โหเป็นไง
น่าดูมาก ๆ เลย ติดตามได้นะคะวันศุกร์ที่ 18 กันยายนนี้ แล้วก็ใครที่อยากจะดูฉากสวย ๆ นะคะ เครื่องแต่งกายแบบอลังการอลังการ แล้วก็พลาดไม่ได้กับปราสาทมืดนะคะ ของค่ายบางกอกดราม่านั่นเองค่ะ
คือต้องเรียกว่าพูดจาเนี่ยต้องให้เกียรติเสื้อผ้าหน้าผมเขาเลยนะฮะอย่างแน่น
<laughs> เต็มที่